สว่านไขควงกระแทกไร้สายสามระบบ masaru นะครับเป็นรุ่น scdi หนึ่งศูนย์ห้า ตัวนี้เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆของแบรนด์ masaru นะครับ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเราสามารถถอดหัวจับดอกสว่านตรงนี้ ดึงออกมาครับได้เลย ก็สวมเป็นพวกดอกไขควงนะครับ แกนหกเหลี่ยมที่เป็นแบบหัวไขควงทั่วไปหัวแฉกหรือว่าจะเป็นหัวบล็อกนะครับ เบอร์แปดที่เราใช้ยิงพวกโครงเหล็กโครงหลังคายิงฝ้าเมทัลชีตนะครับได้แบบนี้เลย ตัวนี้นะครับปรับคลัตช์ได้ นี่ครับ ปรับคลัตช์หรือว่าค่า torque ได้สูงสุดถึง ยี่สิบ ระดับเลย แล้วก็สามารถเลือก speed ใช้งานเนี่ยถึง สอง เกียร์นะครับ รวมถึง สาม ระบบอย่างที่บอกไปก็คือเราสามารถปรับงานขันน็อตทั่วไปนะครับ หรือว่าจะเป็นงานเจาะไม้เจาะเหล็กก็ปรับมาตำแหน่งตรงกลางนะครับ มีโหมดกระแทกให้เราได้เจาะปูนด้วยนี่ครับ มอเตอร์ brushless นะครับ เป็นด้ามจับกันลื่นอ่ะทีนี้มาฟังเสียงมอเตอร์กันหน่อยครับ แบตเตอรี่ครับ เป็นแบตเตอรี่ multi power เนาะ ยี่สิบ โวลต์นะครับ อ่ะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้เลย แปดสิบห้า นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ ในเซ็ตก็จะมีแท่นชาร์จไปให้เนาะ อุปกรณ์ของแถมต่างๆ พร้อมกับการรับประกันให้ตั้ง หก เดือนนะครับ อย่าลืมไปลงทะเบียนกันด้วย นอกจากแบตนะครับของ masaru แล้วก็ยังสามารถใช้แบตกับโอซุกะได้นะครับ อ่ะ นี่ครับ ประมาณนี้เลย ท่านใดที่มองหาอยู่นะครับ แบบต้องการแบบงานครบทุกฟังก์ชันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานไม้งานเหล็กงานขันน็อตงานเจาะปูนเนี่ยนะครับ masaru scdi หนึ่งศูนย์ห้า ตัวนี้ครับ รับจบให้เลย ผมปักตะกร้าให้แล้วครับ ไปเลือกสั่งมาใช้กันได้เลยครับ